สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรามีเหตุการณ์จำลองเกี่ยวกับการใช้ภาษา ที่ทำให้เห็นถึงปัจจัยทางอายุของตัวผู้พูด ซึ่งเราจะยกตัวอย่างภาษาวัยรุ่นกับภาษาผู้ใหญ่ค่ะ ว่าการใช้ภาษาของกลุ่มอายุทั้งสองกลุ่มนี้จะมีการใช้ภาษาแตกต่างกันอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
แม่ทำอะไรอ่ะ
แม่กำลังคิดว่าแม่จะพาลูกไปซื้อหนังสือเตรียมอ่านสอบอยู่ลูก
ได้ได้แม่ไปกันเลย
งั้นเราไปกัน หนังสือเล่มนี้ดูน่าอ่านน่าสนใจมากเลยนะลูก
ใช่ใช่แม่ดูเก๋มากเลยค่ะ
งั้นเราซื้อหนังสือเล่มนี้เลยไหม
จัดไปเลยค่ะแม่
จากเหตุการณ์จำลองข้างต้นนะคะ จะทำให้เห็นถึงการใช้ภาษาที่แตกต่างกันค่ะ นั่นก็คือภาษาวัยรุ่นนั้นนะคะ จะมีการใช้คำแสลงมากกว่าภาษาผู้ใหญ่ค่ะ หรือว่าวัยรุ่นนั้นนะคะ อาจใช้คำแสลงแทนภาษาไทยมาตรฐานเลยก็ว่าได้ค่ะ จะเห็นได้จากคำว่าทำไรอะ ภาษาผู้ใหญ่ใช้คำว่าทำอะไรอยู่ และคำว่ามันเก๋มาก ภาษาผู้ใหญ่ใช้คำว่าน่าอ่านน่าสนใจค่ะ ซึ่งจะทำให้เห็นถึงการใช้ภาษาวัยรุ่นและภาษาผู้ใหญ่ที่แตกต่างกันได้เด่นชัดมากค่ะ
ตุ๊กตาตัวนี้น่ารักที่ปุ่มเลยค่ะแม่
ลูกอยากได้เหรอ แม่ก็ว่ามันน่ารักดีนะ
ใช่ใช่ค่ะหนูอยากได้ตัวนี้
แต่แม่ว่าตัวนี้ก็น่ารักกว่า
แต่หนูชอบตัวนี้มากกว่าค่ะแม่มันดื้อมากๆเลยนะคะ
งั้นเอาตัวนี้ก็ได้ลูก
จากเหตุการณ์จำลองข้างต้นนะคะ จะเห็นได้ว่าภาษาวัยรุ่นกับภาษาผู้ใหญ่นั้นมีความแตกต่างกันค่ะ ก็คือภาษาวัยรุ่นจะมีการใช้คำแสลงมากกว่าภาษาผู้ใหญ่ค่ะ หรือว่าวัยรุ่นนั้นอาจจะใช้คำแสลงแทนภาษาไทยมาตรฐานเลยก็ว่าได้นะคะ จะเห็นได้จากคำว่าน่ารักชิบปุ๋งเลย ภาษาผู้ใหญ่จะใช้ว่าน่ารักมากเลย และคำว่ามันดื้อมาก ภาษาผู้ใหญ่จะใช้คำว่ามันดีมากค่ะ ซึ่งจะทำให้เห็นถึงการใช้ภาษาวัยรุ่นกับภาษาผู้ใหญ่ได้เด่นชัดมากเลยค่ะ
ฮัลโหลค่ะแม่
เป็นยังไงบ้างลูก ไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์สนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ ตอนนี้หนูก็ยืนอยู่ที่เมอร์ไลออนด้วยนะคะ มันจึ้งมากเลยค่ะแม่ คนที่นี่เขาแต่งตัวกันเปเวอร์มากเลยค่ะ แถมเมืองก็น่าอยู่สะอาดมากเลยค่ะแม่
รอบหน้าพาแม่ไปเที่ยวด้วยนะลูก แม่อยากไปสัมผัสบรรยากาศที่นั่นดูสักครั้ง มันคงน่าตื่นตาตื่นใจมากเลย
จัดไปเลยค่ะแม่
งั้นเที่ยวให้สนุกนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะลูก
จากเหตุการณ์จำลองข้างต้นนะคะ จะเห็นได้ว่าภาษาวัยรุ่นและภาษาผู้ใหญ่นั้นมีความแตกต่างกันค่ะ ก็คือภาษาวัยรุ่นจะมีการใช้คำแสลงมากกว่าภาษาผู้ใหญ่ค่ะ หรือว่าวัยรุ่นนั้นนะคะ อาจจะใช้คำแสลงแทนภาษาไทยมาตรฐานเลยก็ว่าได้ค่ะ จะเห็นได้จากคำว่าจึ้ง ภาษาไทยผู้ใหญ่นะคะ จะใช้คำว่าน่าตื่นตาตื่นใจค่ะ และคำว่าแต่งตัวเปเวอร์นะคะ ภาษาผู้ใหญ่จะใช้คำว่าแต่งตัวเรียบร้อยค่ะ ซึ่งจะทำให้เห็นถึงการใช้ภาษาวัยรุ่นและภาษาผู้ใหญ่ได้เด่นชัดมากเลยค่ะ